วันนี้ครับ BY Station ของเราจะมาอัปเดตเงินดิจิตอลเฟส 3 นะครับ 10,000 บาท ให้ทุกคนได้ทราบกันว่าจะได้รับเมื่อไหร่นะครับ การใช้งานทำอย่างไรและกลุ่มไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปวันนี้กันนะมาพูดคุยกันนะ ยังไงกด Subscribe ให้ BY Station นะครับ สนับสนุนเลี้ยงช่องเรานะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เงินดิจิตอลเฟส 3 10,000 บาทครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบการแจกเงินอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกับเฟสอื่นๆนะที่โอนเงินโดยตรงนะให้กับเราเลยผ่านพร้อมเพย์สำหรับตัวเฟส 3 นี้นะครับ จะเป็นการให้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไปใช้ระบบดิจิตอลวอลเล็ตจริงๆละที่เราจะใช้กันนะครับ ณ วันนี้นะทางรัฐเนี่ยประกาศแล้วว่ามกราคม68 นี้นะครับ ระบบดิจิตอลวอลเล็ตนี้น่าจะเสร็จที่จะให้ประชาชนอีกประมาณร่วมๆ30 ล้านคนเนี่ยได้ใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาแล้ว โดยจะใช้จ่ายผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของตัวเองนะครับ คาดการณ์ครับณวันนี้ก็คือมกราเนี่ยน่าจะเสร็จนะ แล้วก็จะมีการทดสอบระบบด้วย ซึ่งคาดว่าเดือนมีนาน่าจะเรียบร้อย คร่าวๆแล้วนะวันนี้ดิจิตอลเฟส 3 น่าจะได้ใช้กันนะครับในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายน 68 นี้ คุณสมบัติของคนที่จะได้เฟส 3 นี้นะครับ เงื่อนไขดังนี้ 1 คือต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สัญชาติไทยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเรียบร้อยอายุ 16 ปีบริบูรณ์ครับณวันที่ปิดรับสมัครลงทะเบียน 15 กันยา 67 นั่นเอง รายได้ไม่เกินครับ 840,000 บาทต่อปี ณ ปีภาษี 2566 ครับ มีเงินฝากธนาคารไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม 2567 ครับ ไม่เป็นผู้ต้องขังและผู้ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นๆของรัฐบาลนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติคร่าวๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะลงทะเบียนตัวทางรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบกันสักนิดนึงว่าสถานะของเรานั้นเป็นอย่างไรอยู่ในสถานะที่รอพิจารณาอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็ยังรอลุ้นในส่วนของเฟส 3 นี้ต่อไปนะฮะ การใช้งานดิจิตอล 10,000 บาทณเฟส 3 นี้นะครับ จะเป็นการให้เราไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ยารักษาโรคผลิตภัณฑ์การเกษตรหรืออะไรต่างๆนี้นะครับ โดยที่จะไม่สามารถที่จะไปซื้อพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบทองคำอัญมณีและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ เดี๋ยวยังไงพวกนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวใกล้ๆนะครับ น่าจะมีในส่วนของการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไง BY Station ก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ตัวเฟส 3 นี้ต้องบอกว่าทางทีมงานเราเองก็ยังลุ้นอยู่นะครับว่ายังได้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเฟสอื่นๆ ได้รับในเฟสนี้กันทุกๆคนนะฮะส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะ มีอะไรคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลย หรือเข้าไปที่ Line OA ของทางช่องก็ได้นะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ